สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันค่ะกับช่วงเช้าเช้านะคะ วันนี้วันอะไรวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 21 สิงหาคมนะคะ ใช่ไหม 22 วันนี้วันศุกร์ที่ 22 สิงหาคมนะคะ เมื่อวานก็แจ้งผิดไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็มาเจอกันเช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าช่างเขาทำมีดชุดนี้เสร็จตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ ก็จะลงมาก็จะมาเจอกันเช้าหน่อยเนาะวันนี้นะคะมีมาทั้งหมด 11 เล่มนะคะ ชุดนี้เขาจะเป็นชุด ปาลังเล็กนะคะ เป็นปาลังเล็กที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ก็ชุดก่อนๆที่แม่ค้าทำไปเนาะเขาก็จะหมดแล้วนะคะสำหรับปาลังเล็กนะคะ ก็จะเหลือเล่มใหญ่อยู่ 2-3 เล่มมั้งแต่ว่าชุดนี้เป็นชุดใหม่ที่ช่างเพิ่งทำเสร็จนะคะ ชุดนี้มีทั้งหมด 11 เล่มเป็นตลับลูกปืนทั้งหมดเลยค่ะ แม่ค้าจะให้ราคาเบาๆนะคะ ชุดนี้เนาะ ชุดนี้เพราะว่า เล่มเล็กกระทัดรัดสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบปลาหลังเล่มเล็ก ๆ ไว้ฟันไม้นะคะ ผู้หญิงก็ฟันได้เนาะเพราะว่าน้ำหนักไม่เยอะนะคะ เล่มเล็กแบบนี้เนาะ เดี๋ยวแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มที่ สั้นสุดไปนะคะ ไล่ลำดับไปนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเล่มแรกค่ะ ปลาลังนะคะปลาลังชุดนี้เขาจะเป็นปลาลังค่อนข้างหัวโตนะคะ เป็นปลาลังที่ หลังงองอเนาะแล้วก็หัวค่อนข้างโตนะคะแม่ค้าให้ชื่อเขาว่าปลาลังหัวโตนะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่1เล่มที่สั้นสุดนะคะ กว้าง 2.2 ยาว 10 นิ้วสันโคน 6 มิลค่ะ สันโคน 6 มิลน้ำหนัก 400 กรัมนะคะ 400 กรัมเบาๆเนาะ ด้ามจับอยู่ที่ 6 นิ้วคอเหล็กค่ะ เพราะชุดก่อนๆก็ทำเล่มใหญ่ไปเนาะแล้วก็ชุดเล็กที่เคยลงก็หมดทุกเล่มนะคะ ชุดนี้เป็นชุดใหม่นะคะ มีทั้งหมด 11 เล่มค่ะ ปลาลังก็จะเหมาะกับการฟันไม้นะคะ โดยเฉพาะหัวโตแบบนี้เนาะปลาลังหัวโต หลังโค้งๆหัวโตๆนะคะ น้ำหนักของเขาจะอยู่ตรงปลายอย่างนี้นะคะ เวลาเราฟันไม้เนาะมันก็จะกินเนื้อไม้ดีค่ะ เพราะว่าน้ำหนักเขาจะอยู่ตรงปลายมีดนะคะ กว้าง 2.2 ยาว 10.4 สันโคน 5.5 มิลเล่มนี้น้ำหนัก 400 กรัมค่ะ ชุดนี้แม่ค้าให้ราคาเล่มละ เล่ม1ถึงเล่มที่7นะคะ ให้ราคาเล่มละ650 บาทนะคะ ดูความคมความหวานค่ะหวานเจี๊ยบเลยอะ ทุกเล่มนะคะ ช่างเขา test ฟันไม้เนื้อแข็งเนาะเป็นไม้เนื้อแดงนะคะ เป็นไม้แดงเนื้อแข็ง test ฟันให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับเล่มที่ 3ค่ะ กว้าง 2.2 ยาว 10.5 สันโคน 6 มิลเล่มนี้ 400 กรัมค่ะ น้ำหนัก 1 ถึง 7 เนาะเขาน้ำหนัก 400 กรัมนะคะแม่ค้าให้ราคา 650 บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาเบาๆนะคะสำหรับตลับลูกปืนเยอรมันค่ะ ต่อไปเล่มที่ 4 กว้าง 2.2 ยาว 10.6 สันโคน 6 มิลน้ำหนักเล่มนี้ 450 กรัมนะคะ 450 กรัม แต่ว่าเขาเล่มไม่ยาวมากเนาะ 10.6 นะคะ เล่มนี้น้ำหนักหนักไปนิดนึง ต่อไปเล่มที่ 5 เล่มที่ 5 กว้าง 2.3 ยาว 10.6 สัน 5.5 มิลน้ำหนัก 400 กรัมค่ะ1ถึง 7 นะคะ 650 บาท ราคานี้เป็นราคา ที่แม่ค้าแถมฝัก PVC ให้นะคะ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มเนาะ ไม่ว่าพื้นที่ห่างไกลหรือพื้นที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็จัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปเล่มที่ 6 กว้าง 2.1 ยาว 10.6 สันโคน 7 มิลเล่มนี้สันใหญ่ สันโคน 7 มีน้ำหนัก 400 กรัมค่ะ ตลับลูกปืนแล้วเขาก็จะเป็น เหล็กที่แข็งนะคะ แล้วก็บางท่อนนะคะ บางวงนะคะเขาก็จะมีเส้นมีขีด มีวงเขาเรียกว่าวงเขาเรียกว่าเส้นอะไรอ่ะ อย่างบางเล่มนะคะ บางเล่มเขาก็ไม่มีขีดนะคะ บางเล่มเขาก็มีขีดแบบนี้เนาะ ขีดแบบนี้นะคะ ขีดเล็กๆ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูดีกว่าว่า หน้าตามันเป็นยังไงไอ้ที่เป็นขีดๆเนี่ย อย่างเช่นวงนี้นะคะ เช่นวงเนี้ย อย่างวงแบบนี้นะคะตลับลูกปืนที่เป็นวงแบบเนี้ย เขาจะไม่มีร่องนะคะ ไม่มีร่องเส้นเนาะไม่มีร่องเส้น เวลาเราตีมีดออกมาเขาจะไม่มีร่องเส้นนะคะ แต่ว่า วงข้างนอกมั้งคะตรงนี้เนาะแต่เขาจะเป็นแบบอีกแบบวงหนึ่งที่ เขาจะเป็น วงแบบนี้เนาะนี่คือไหมคะ <laughs> นี่คือช่างเขาตัดมาแล้วนะไม่ช่างเขาตัดมาแล้วนะคะตรงนี้เนาะอันนี้คือช่างเขาตัดมานะคะเขาก็จะเป็นเส้นเนาะเขาเรียกเป็นรอยแบบนี้รอยพับนะคะรอยที่แบบ เป็นเลนเป็นรอยเส้นรอยร่องลงไปอ่ะเขาเรียกว่าวงไม่รู้วงข้างในมั้งคะเนี้ยน่าจะเป็นวงข้างในนะคะเขาจะเป็นตรงนี้เนาะเป็นรอยตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เวลาตีเป็นมีดออกมาเขาก็จะบางเล่มก็จะถ้าเป็นวงข้างนอกก็จะไม่มี เส้นขีดรอยพับนะคะ แต่ถ้าเป็นวงข้างในแบบนี้เขาก็จะมีเส้นขีดรอยพับเนาะสำหรับท่านไหนที่ถามว่าทำไมมันมีรอยเป็นรอยเหมือนรอยร้าวรอยแตกแต่ไม่ใช่รอยร้าวรอยแตกนะคะ มันเป็นรอยพับของเหล็กหรือว่าเป็นรอยช่วงข้อต่ออะไร ของเหล็กเขาเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นบางเล่มนะคะ เพราะว่าช่างเขาตัดมาเขาก็จะตัดมารวมๆกันหมด แล้วก็เอาไป ทำเป็นมีดบางเล่มก็มีบางเล่มก็ไม่มีนะคะแม่ค้าแจ้งให้ทราบนะคะ เมื่อกี้ถึงไหน เมื่อกี้ถึงเล่มที่6นะคะ เล่มที่6เนาะเมื่อกี้ กว้าง 2.1 ยาว 10.6 สันโคน 7 มิลเล่มนี้ 400 กรัมค่ะ เล่มนี้มีเส้นแบบนี้เนาะ เป็นบางเล่มนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเป็นวงนอกวงในเนาะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานอะไรค่ะ เขาแค่เป็นรอยพับรอยชั้นของเหล็กเฉยๆนะคะ เล่มที่6ต่อไปเล่มที่7เล่ม7ปลาลังหัวโตน่ารักมากเลย <laughs> กว้าง 2.3 ยาว 11 นิ้วสันโคน 5.5 มิลเล่มนี้ 400 กรัมค่ะ1 ถึง 7นะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ650 บาทนะคะ ความคมนี่คมกริบแบบนี้เลยค่ะ ฟันไม้ได้ ก็แบบทรงนี้ออกแบบในการฟันไม้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเอาไปใช้ในครัวได้ไหมอะ ทรงเนี้ย <laughs> ไม่น่าจะเหมาะนะคะ เพราะว่าเขาเป็นทรงฟันไม้อะเนาะทรงนี้นะคะทรงปารังฟันไม้นะคะ1 ถึง 7 650 บาทค่ะ ต่อไป7แล้วก็เท่าไหร่ละ7 8เล่ม8นะคะ เล่ม8ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ กว้าง 2.3 ยาว 11 นิ้วสันโคน 6 มิลเล่มนี้ 450 กรัม 450 กรัมนะคะ เล่ม8 9ดูความคมอ่ะคมทั้งคมทั้งหวานเลยอ่ะ ทุกเล่มนะคะ เทสฟันไม้เนื้อแข็งให้เรียบร้อยนะคะ โอเค คมผ่านเนาะแล้วก็ตั้งคมให้ใหม่นะคะ ต่อไปเล่ม9ค่ะ กว้าง 2.6 ยาว 11 นิ้วสันโคน 6 มิลน้ำหนัก 450 กรัมค่ะ เป็นปลาลังหัวโตที่เป็นชุดเล็กนะคะ ชุดที่แบบน้ำหนักเบาๆ น้ำหนักไม่เยอะสำหรับท่านไหนที่ชอบเล่มเล็ก ๆ นะคะ บางท่านไม่อยากได้เล่มใหญ่เนาะเล่มใหญ่บางทีก็ปวดแขน บางทีเขาไม่ได้เอาไปฟันไม้อะไรมากมายเนาะบางคนก็แบบเอาไว้ติดตัวเข้าป่าเข้าเขาเข้าสวน ไม่ได้เอาไปแบบตั้งหน้าตั้งตาเอาไปฟันไม้เยอะแยะเนาะก็จะไม่ได้อยากได้เล่มใหญ่มากเนาะต่อไปเล่มที่10ค่ะ เล่มนี้กว้าง 2.3 ยาว 11 นิ้วสันโคน 7 มิลค่ะ เล่มนี้สันใหญ่สันโคน 7 มิลน้ำหนัก 450 กรัม ด้ามจับเนี่ยเป็นด้ามจับ 6 นิ้วเท่ากันหมดนะคะคอเหล็กค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ วันนี้เป็นมืดมืดครึมๆนะคะ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกเนาะไม่ค่อยมีแดดค่ะ วันนี้อากาศดีมากไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานอากาศแบบร้อนอบอ้าวไหมคะ ไม่สามารถนั่งนอกบ้านแบบนี้ได้นะคะ ต่อไปเล่มที่ 11 เล่มสุดท้ายกว้าง 2.3 ยาว 11.4 สันโคน 7 มิลเล่มนี้ เล่ม 8 90 นะคะเขาเป็น450 กรัมนะคะ เล่มละ 700 บาทค่ะ เล่มนี้เล่มที่ 11 เล่มสุดท้ายเขาน้ำหนักเยอะสุดนะคะ กว้าง 2.3 ยาว 11.4 สันโคน 7 มิลเล่มนี้ 500 กรัม 500 กรัมแม่ค้าให้ราคา 750 บาทนะคะสำหรับตลับลูกปืนเยอรมันทรงฝาหลังเล็กเนาะ 1 ถึง 7 650ค่ะ8 ถึง 9นะคะโอ้8 ถึง 10เนาะ700 บาท แล้วก็เล่มสุดท้ายเป็นเล่มที่หนักสุดในชุดนะคะ750 บาทค่ะเล่มนี้นะถ้าพี่ๆสนใจชุดนี้นะคะชุดปาลังตลับลูกปืนเยอรมันก็ติดต่อมาค่ะที่เบอร์ 062 950 7582 ค่ะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะเพื่อนๆขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์ได้ค่ะวันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ